ปานสามตัวบ้างได้คนละเท่าไหร่ในรายงานตัวดีแต่ดีนะไม่ไข้ไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลรุนอยู่เหมือนกันว่าแตกสามตัวจะไปได้ไปนอนโรงพยาบาลอีกบ่ไม่ได้ไม,ไม่ก็ดีแล้วไม่เป็นอะไรมันมันเริ่มดีขึ้นแล้วครับตอนแรกมันไอเล้วตอนนี้มันไอแบบไม่ค่อยไอมากแล้ว <c oughs> แต่ว่ามันยังคันคออยู่ซื้อยามาแล้วแต่ว่าเสียงมันยังแหบเ่เสียงยังเปลี่ยวันนี้ใครได้ก็ยินดีด้วยนะพี่สามตัวของเราแม่ย่ามาปังจริงนะครับแล้ววันอังคารอ่ะวันแข็งจริงตั้งแต่ออกเลขล่างแล้วเมื่อวานเนี่ยออกห้าแปดก็เลยงงมากเลยเลขอะไรสุดท้ายมารู้ออกเลขอายุ นายกคนใหม่58ปีเออห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้าบอกแล้วไอ้สามสามแต่คนนะ่ะไปให้ความสำคัญเลขสามสองแล้วมันก็ไม่มาพี่เห็นแต่มันดันออกเลขห้าแปดเพราะว่านายกคนใหม่เนี่ยอายุห้าสิบแปดปีเออเห็นข้างล่างออกห้าแปดนะบนทอดใจแล้วว่ามันจะมาคือแบบไปไม่ถูกทางเลยเมื่อวานนี้ แต่พอออกสามตัวนะแล้วอยากจะบอกนะแล้วออกตัวเดิมด้วยเปลี่ยนแค่หลักร้อยนี่แหละเลขวันอังคารแต่ก็แตกสามตัวเพราะว่าให้สี่หกเจ็ดผมคิดแล้วว่าถ้าให้สนะี่หกเจ็ดน่ะแล้วผมก็เลยผมก็เลยไปเอาเลขบ้านผมนะ่ะเพราะผมบอกพี่แล้วว่าเลขบ้านผมถ้าถ้า ถ้าแบบว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลขที่อยู่อาศัยเลขรถเลขบ้านจะให้โชคแล้วก็ให้อย่างที่พี่เห็นผมจะบอกพี่นะทำไม466ถึงอยู่ในชุดเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบพี่เข้าใจไหมที่ผมบอกไปว่าคือผมได้ไปไสร้างช่างปั้นองค์แม่ย่ากาลยาวดีเทวีแล้วรอบที่ปูมา่ะ ช่างบอกเลยว่าปู่จะให้ปู่จะให้โชคจะให้เลขบ้านนี่แหละแล้วรอบนั้นนะ่ะผมเอาไม่ได้ผมยังบอกพี่ๆเลยผมเสียใจยเพราะว่าอ,อังไม่ใช่การที่เมื่อวานนะอังคารก่อนหน้านะ่ะเลขมันออกสองสี่หมันมาเลขบ้านเต็มๆเลยสองสี่หแต่ว่ามันไปเข้าเลขทูบเราจุดทูบได้ถ้าผมจําไม่ผิดน,นะ6กสี่หกแล้วมันก็เราก็ได้แต่เราไม่ได้สมตัวแต่ทีเนี้ย จังหวะที่อัญเชิญแม่ย่ามาพอดีแล้วก็คืออัญเชิญแม่ย่ามาก่อนรัฐบาลแล้วคิดแล้วว่ายังไงอ่ะรอบเนี้มันต้องแตกแต่ไม่รู้จะแตกอะไรแต่คิดแล้วว่ามั่นใจว่ามันจะต้องออกเลขอยู่เลขที่อยู่อาศัยนี่แหละพอมันออกมันวนแต่ที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะตำราผมจะบอกพี่นะมันวนเลขรถก่อนตอนแรกมันวนเลขรถทั้ง98ดทั้ง88ทั้ง09มันยังเหลือเลขบ้านซึ่ง มันออกเมื่อวานนี้เลยครับหกสี่หกนั่นแหละผมก็เลยผมก็เลยเอาเลขบ้านแหละไปจับเลยว่าเอาเลขบ้านไปจับให้พี่เลยสําหรับตําไทยมันก็เลยเข้าออม,มันก็เลยแตกสามตัวเลยครับมเมื่อวานนี้ไม่ได้คิดว่าจะแตกสามตัวด้วยแต่คิดว่าหวยมันจะต้องเบิ้ลไม่เบิ้ลมันก็ต้องหามแล้วมันมาให้เห็นจริงๆครับมันหาม เพราะว่ามันเป็นอย่างที่ผมบอกะเลขวันอังคาระในบรรดาเลขอ่ะเล่นยากสุดคือเลขวันอังคารแต่เราก็เข้าสามตัวมาให้ตั้งแต่วันที่หกบางคนบอกไม่เห็นโน่นนี่นั่นก็ให้ให้ไปตั้งวันที่หกพี่ไม่ใส่ใจมากกว่ามันก็เลยแล้วทีเนี้ยมันแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมอ่ะชอบเม็ดเดียวนะ่ะคือผมชอบสี่หกเจ็ดแล้วพี่ก็จะเห็นเลยในชุดอ่ะผมก็จะลดแต้มมันพี่เข้าใจไหมเออว่าผมลดแต้มมันเนี่ยเห็นไหมสี่หกสี่หกเจ็ด แล้วก็มาเป็นสี่หกหกแล้วก็มาเป็นสี่หกห้าผมจะให้แค่สามตัวแต่บางคนบอกไม่เห็นไม่ได้แล้วก็ดวงพี่แล้วก็ดวงพี่เลยเพราะว่าสี่หกหกเนี่ยมันมันเป็นเลขบ้านเลยแต่บางคนไม่ชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นเลขแบบพี่เขาจะมามันไม่สวยนะเออสี่หกหกเนี่ยเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลแต่ถามว่าถ้าถูกนะพี่ซื้อห้าสิบบาทนะ พี่ก็ได้หลายบาทเลยนะเพราะมันพี่ซื้อห้าสิบาทพี่ก็ซื้อลงทุนแค่ห้าร้อยห้าสิบาทแต่พี่ได้เป็นหมื่นนะออแต่บางคนไม่ซื้อบางคนซื้อแค่ตัวนี้กับสี่หกห้าแล้วเมื่อวานี้วิกกระจายเลยร,รอบหน้าเลขออกเดือนตุลาเลขมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนแน่นอนนะครับสี่พันคนดูเลขมันจะเปลี่ยนแล้วเขาเรียกอะไรนะขอบคุณดาวยี่สิบดวงนะแล้วก็เลขมันจะเปลี่ยน มันเปลี่ยนแน่นอนเพราะมันเป็นเดือนตุลาเลขมันจะเปลี่ยนเลขออกวันพุธกําลังวันจะมีสองสี่แปดเลขประจําวันพุธจะมีสี่ห้าเก้าหนึ่งรอบหน้าอนะ่ะบอกเลยทําได้มันเด่นมากนะคือสองจับตาเลขสองไว้เลยไม่เดี๋ยวเพอเพอเซอร์ไพรส์เดี๋ยวจะมาลงให้ก่อนว่าสองอะไรจะสองอะไรจะใช่ให้ให้สี่คู่ สองครับเนี่ยดูมือไว้เลยตําไทยนะรอบหน้านะให้พี่จับตาเลขสองไเลยเพราะคํานวณคํานวณนะ่ะได้สูตรสูตรมันนะ่ะคานวณได้สองกับสามสูตรหนึ่งแล้วก็คํานวณได้เก้ากับศูนย์แล้วก็คํานวณได้แปดกับเก้าแต่คิดว่าสองน่าจะมาเพราะเลขมันวนอยู่ที่นี่แหละมันวนมันจะวนเฮ้ยมันจะวนอยู่ที่ <c oughs> มันจะวนอยู่ที่เลขสองเลขห้าเลขหกมันจะวนอยู่แค่นี้สำหรับตำไทยเอามาแคบแคบแคบให้แคบแ,แ,แต่รัฐบาลรอบนี้ทำได้สองสองครับบอกเลยว่าทำได้สองทำได้สองครับรอบนี้ขนมไทยสองตุลาเนี่ยทำได้สองทำได้สองพี่แต่เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนี่ผมกำลังกำลังลังเลอยู่ไม่สี่กับห้า เพราะเลขออกเดือนตุลาเลขออกเดือนตุลาเนี่ยมันจะมาแบบนี้คุณยายพี่ดูเลขตุลาเปลี่ยนแน่นอนเลขเดือนตุลาน่ะน่าจะมีสอง <c oughs> ผมเห็นหลายสำนักก็ให้สองเพราะว่าเลขเดือนตุลาเนี่ยผมว่ามีสองสองนะครับที่จะมาหนึ่งตุลานะครับคัดท่านมาให้สี่คู่นะมีสองศูน สองห้าสองเจ็ดแล้วก็สองแปดครับพี่เอาแคปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรัฐบาลครับพี่ชอบสองห้ากับสองเจ็ดนะครับสามตัวไว้ก่อนพี่เจ้ามือรออัน้น <c oughs> รอก่อนพี่สามตัวไว้ก่อนพี่พิมพ์วันนี้รวยมาครับแต่ผมบอกพี่เลยรัฐบาลผมชอบสองห้ากับสองเจ็ดถ้าพี่ชอบพี่ไปซื้อลอตเตอรีตตร่เลย รัฐบาลผมชอบสอกับ27นะครับอานี้ชุดอ่ะต่อเนื่อง <c oughs> ก่อนรอบไม่ผมถูกพัดลมพัดลมอยู่ใ,ใกล้ผมก็เลยไอครับไอเลิฟยูรักมากมายอ่ะรอบ2นะครับที่จะมา1ตุลานะครับคัดท่านมาให้4คู่นะมี20 25 27แล้วก็28ครับพี่เอาแคป123 123 1 2ส